แค่เธอส่งยิ้มผมก็มีแรงใจอย่าเพิ่ง bye bye เธอไปจากผม หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนผมถ้าคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับ
แฮ่
ขอบตาครับ
แฮ่
ขอบคุณครับ
แฮ่
ถูกแล้ว
โอเค วันนี้มาทำอะไรคะ
มารีวิว พัดลมอีกแล้วแต่ไม่ใช่พัดลมธรรมดาเพราะว่ามัน
อืม
อัปเกรดขึ้นมามันก็คือมีที่จับแล้วก็ตั้งได้เหมือนเดิม
อืม โอ้มีอันนี้รุ่นมีที่จับ
มีที่จับ ตั้งได้เหมือนเดิม
โอเคเดี๋ยวค่อยๆดู
วันนี้หนูเอาสีชมพู
Mini Fan
หนูซื้อสีชมพูมา
ต่อ power bank ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอะขาตั้งเหรอ ไม่รู้ดิ
ไม่ใช่มันก็คือทำให้มันไม่ลื่นเนาะ
EVA อะไรนอกคือ
เม็ดอ่ะ
EVA ไม่เข้าใจเลย EVA
ไม่เป็นไรแกะเลย
นิดนึงนะครับ ขอดูด้านหลังกล่องอ๋อด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเหรออ๋อคนละสี
วันนี้หนูซื้อสีชมพูมา
อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาโชว์ที่ตั้ง อ๋อ แล้วเอาถ่านไป
สีชมพู
ไว้ตรงที่ขาตั้งใช่ไหมลูก มีสีอะไรบ้างคะ
ใช่ มีสีฟ้า สีขาวสีชมพู สีเขียว
โอเค แกะเลย
วันนี้หนูซื้อสีชมพูมา
ซื้อมาในราคา
เท่าไหร่
190 บาท ถ้าเป็นรุ่นดั้งเดิม
190 บาท
150 บาท
นุ่งดังเดิมที่พี่เว็บรีวิวไปสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ รุ่นดั้งเดิม
เนี่ยมีสายแล้วก็มีฐาน
ถ่านชาร์จ
แล้วก็มีตัวนี้
ตัวนี้อยู่ในแพ็กเกจสวยงามทีเดียว วันนี้แกะกันสดๆเลยนะครับ
อันนี้ก็จะมีใบพัดธรรมดาแล้วก็ เป็นที่จับ
อ๋อ เป็นที่จับสะดวกขึ้น
อันนี้มันจะไม่มีแบบที่เปิดว่าให้แบบเปิดกดระดับแต่อันนี้มันก็จะแรงสุดอยู่เลยเพราะว่าพี่เขาบอกว่า
เป็นระดับ
คนไม่เปิดเบาหรอกเนะคนก็เปิดแรงสุดอะลองมาดูกัน ไม่จะใส่ฐานอย่างเลย
ใส่ได้ไหมไหนขอดูนิดนึง
ยังไม่เปิดดิ
นี่ไงช่องใส่ถ่านก็เอาเล็บแกะตรงช่องนี้แล้วก็งัดออกมา
ใส่ฐานก่อน
แล้วก็ยกขึ้นมา
โอ๊ย นะทำยังไงอะ
นั่นแหละก็ยกขึ้นมา
เดี๋ยวทำยังไงอะป๊า
โอเค แล้วก็หนูก็แกะถ่านออกมา ไม่แน่ใจว่ามีไฟแบตเตอรี่มีไฟอยู่ในนี้หรือเปล่านะ อาจจะมีบางส่วนไม่แรงมาก ใส่ให้ถูกขั้วนะคะ
โอ๊ยติดนิด
อันไหนขั้วบวกขั้วลบ
นี่ขั้วบวกหรือขั้วลบ
ไหนเขามีเขียนไหมขอดูนิดนึงฮะอันไหนอะ นี่ไงเห็นสัญลักษณ์ไหม
บวกลบ
บวกลบเดี๋ยวดูช่องลังถ่านดูดิอันไหนบวกอันไหนลบ
อันนี้บวกเหรอ
ถูกไหม
อันนี้บวกเหรอ
ไม่ดูสิเขามีเขียนไว้ตรงนี้ไงนี่บวกหรือลบอ่านสิ
บวก
บวกบวกก็เจอบวก หนูต้องใส่ลบเข้าไปก่อนลูกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดตรงมันมีสปริงหนูต้องใส่ลบเข้าไปก่อน
อ้าว ปิง
แล้วก็ดันลงไป
นี่ ตึบ
โอเค
ปิดยังไงอะ ปิด
ก็เอาตัวล่างลงไปก่อน ถูกต้อง ถูกต้องอ่ะลองเปิดดู โอ้
โอ้โห เต็มหน้าเลยอะตกใจอะคิดว่าจะไม่แรงอะ
เฮ้ยแรงมากเนี่ยลองเป่านะดูโอ้ เฮ้ย
โอ้โหเข้าจมูกเลย
เฮ้ยหน้ากระฉูดเลยตะกี้
ไดร์เป่าผม
เฮ้ยนี่ไดร์เป่าผมมาเนี่ยพัดลมนะไม่ใช่ไดร์เป่า
<laughs> เออมันแรงมากเลยอะป๊า
เดี๋ยวทำหน้าเฉยๆก่อนเดี๋ยวพัดลมมันจะไต่ขึ้นมาตามความสูงของหนู นะครับผมเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับ ว้าว
เปิดหนึ่งเต็มเต็ม
ในเปิดหนึ่งเปิดหนึ่ง
แรงมากเลยอะคนก็ตะกล้อง
นี่ลอง เย็นดีอ่ะเย็น เย็นเย็นเย็นดีเย็นดี
ไอ้ตากล้อง
เย็นมาก
เย็นจัง ได้แบบผม
ๆเป็นไงชอบไหมคะ ชอบไหม
เย็นมากเลยถึงขั้นหนาวเป็นแอร์เลยอะ
แล้ว ก็มีสายอันนี้มา เป็น USB port เอาไว้ชาร์จแล้วเสียบชาร์จตรงไหนครับ
ตรง
อ๋อนี่รูตรงนี้
รูนี่เหรอรูนี่เหรอ
ก็โอเคนะ ง่ายดีนะมีอะไรเยอะแยะกดปุ่มเปิดปิด
แรงจังแต่อันนี้นะคะมันก็ตั้งได้เหมือนกัน
ไหนลองตั้งสิ คนบอกเอ้ยไหนลองตั้งจะตั้งยังไงหนูก็พับ
อ้าว อ้าว
ได้ไหมคะ ใช้แรงนิดนึงแล้วก็ตั้ง
ตรงนี้ก็จะมีขาตั้ง
ออกแบบดีนะ
ตั้ง
ไหนลองตั้งแล้วเปิดตั้งแล้วเปิดก็กดตรงนี้ โอ้โห เครื่องสั่นครับเครื่องสั่น
ดูอันนี้ดูอันนี้ โอ้ยไอ้ล้มได้แหละ โอ้ยโอ้ยไปเลื่อนเลื่อนเลื่อน
เฮ้ย เฮ้ยมันเดินทางไปได้ไงอะ
ค่อยๆไปจ้ะลูกค่อยๆไป
เฮ้ ย
ค่อยๆไปจ้ะลูก เอวเอวเอว โอ้ยลูกเดิน้ทาง
เฮ ย เฮ้ยมันเดินทางไปได้ไงเนี่ย
บายบาย
แรงจริงแรงจริง ถือว่าแรงมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยการออกแบบ
แรงฝุดๆ
นะครับมีขาตั้ง3ขา
ก็คือมันถือได้อย่างเช่นเราจะตั้งแบบไปทำอะไรก็ตั้ง
วางได้
ถ้าถือก็ไปของเราก็ถือเลย
เป็นรุ่นอัปเกรด
ก็ตั้ง
เป็นไงบ้างความพึงพอใจความชอบเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นอันนี้เหมือนว่ามันจะเหมือนจะออก เพิ่งออก เหมือนที่สีฟ้าที่จะรีวิวไปเหมือน ออกมานานแล้ว
อืมอืม
เพราะเพื่อนหนูก็ซื้อเหมือนกันสีส้มเพื่อนหนูชื่อโบนัส
อืม อืม อ๋อ
ตอนไปกีฬาสีที่วันไหนเนี่ยคนวิ่งก็เอาไป
อ๋อ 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 อ่ะแล้วความพึงพอใจความชอบเป็นไงบ้างไม่เป็นไรค่ะเอาอย่างนี้แหละ ความชอบเป็นไงบ้าง
ความชอบให้หนึ่งได้ มันถือได้สะดวกสบาย
100 เต็ม อืม
ก็อัน นั้นหนูถือไม่ได้เพราะหนูเล็กๆอยู่
อืม
หนูถือแล้วอะเอ้ยเรียวปรุมไปแฮะเอ้ยถือแล้วก็เผลอกด
อืม แล้วหนูทำไมชอบเลือกสีชมพูคะ
เพราะว่าสีชมพูมันสวยเหมือนแบบ
นั่งดีค่ะ
กินน้ำแข็งใสที่ราดด้วยน้ำแดงอ่ะ
อ๋อ
นี่ต้องซื้อสีแดงใช่ไหม นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีสวยๆค่ะ
แน่สวัสดีค่ะ
อ่ะขอเพลงจบทีหนึ่งครับเพลงจบครับ
เพลงจบแล้วนะครับ
เอาเพลงจบ
แล้วนะครับขี้เกียจร้อง
อ่ะเพลงจบเร็ว
ขี้เกียจร้องแล้วครับ
เอาขี้เกียจร้องอีกเพลงจบเร็ว
จบไปเลยเถอะครับ
อ่ะ
จบไปเลยครับ
โอเคบ๊ายบาย
เย็นจังเลย